ครับก็ กราบสวัสดีนะครับผมบ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็จะนำสาระดีๆมาฝากนะครับสำหรับ ใครที่ มีนะครับใครที่มีต้น ต้นไม้ชื่อเป็นแปลกๆนะฮะแต่ว่าก็แฝงไปด้วยคุณสมบัติพิเศษมากมายนะฮะ หมายชนิดนี้ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับนี่นะครับผม นี่ผลสุกของมันนะฮะนี่ ผลสุกจะเป็นสีดำนะครับผมจะเป็นสีดำนะครับ ปีนี้ออกเยอะมากเลยครับนี่ผลสุกจะเป็นสีดำ อืมทานดูนะฮะ อือหือ สุดยอดเลยนะครับผม ผมจะบอกวิธีนะครับ ผมจะบอกคุณสมบัติของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ อืมสมควรที่จะปลูกไว้ประจำบ้าน หรือไม่ก็ใครที่ใครที่ไม่มีใครที่ไม่นั่นก็ซื้อ หามากินได้นะฮะ เพราะว่าคุณสมบัติเขามีมากมายเหลือเกินนะครับผม สำหรับมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ คุณสมบัติของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยอย่างเช่นผลนะนี่นี่ลูกมันเนี่ย ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ ช่วยอะไรนะช่วยฆ่าเชื้อแก้โรคและกระปิดและกระเปิด พอกดับพิษ อีกทั้งยังช่วยขับปัสสาวะโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับอืมไม่ธรรมดานะฮะ เมล็ดมัน ดูเมล็ดมันนะฮะเมล็ดของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ ช่วยแก้อาการ เนื้อหนัง ชาในโรคเรื้อน แก้ตาปลา แก้โรคผิวหนัง แก้กากเกลื้อน แก้เนื้องอก บำรุงกระดูก บำรุงไขข้อ บำรุงเส้นเอ็น บำรุงผิวหนัง ไปจนกระทั่งบำรุงร่างกาย โอ้โห ดูนะฮะ เมล็ดของเมล็ดของ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ เปลือก อืม มาดูเปลือกของมันนะฮะ ช่วยในการขับน้ำเหลืองเสีย แก้บิดแก้กามโรค แก้อาการท้องเสีย แก้ปวดฟันเออใครปวดฟันนะฮะใครปวดฟันดูไว้นะฮะ แก้ปวดฟัน ฟอกดับพิษ อีกทั้งยังสามารถนำเมล็ดไปทำเป็นยาอมเพื่อรักษาแผลในปาก โอ้โห เปลือกของมะม่วงหาวมะนาวโห่ปวดฟันก็แก้ได้นะฮะ โอ้ไม่ธรรมดา แล้วมาดูยอดอ่อนนะฮะยอดอ่อนของมะม่วงหาวมะนาวโห่ฮะ ใครที่เป็น ฤทธิ์สีดวงทวาร ดูไว้เลยนะฮะฟังไว้เลย ผมเนี่ยคนหนึ่งผมเพิ่งรู้นะผมเพิ่งรู้ยอดอ่อนดูดูยอดอ่อนเขาจะเป็นยอดอ่อนแบบนี้นะ ดูลักษณะจะเป็นยอดอ่อนเขาจะมียอดอ่อนนะฮะ นี่นี่ใบยอดอ่อนนะ เขาบอกว่า รักษาโรคริดสีดวงทวารโอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ มาดูยางของมันยางก็ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ อือหือทานเข้าไปสองเมล็ด ดูยางฮะนี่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 เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ นี่นี่ อันนี้เขาเรียกว่ายางของยางของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะมันจะมียางออกมาใช่ไหม ยางสีขาว อ่าเขาบอกว่า ใช้แก้อาการเลือดออกตามไรฟันโอ้โห อือหือ ช่วยทำลายตาปลาอ๋อใครที่มีตุ่มตุ่มตาปลานะ ตุ่มตาปลาลักษณะตุ่มตาปลาก็ เออแบบไหนล่ะนี่นี่ผมเคยมีนะ ผมเคยมีมันจะเป็นตุ่มตาปลาเนาะ ตุ่มตาปลาแล้วก็เขาเขาเขาเจ้ายางของมะม่วงหาวมะนาวโห่ ไปทำลายตุ่มตาปลาเนาะ แล้วก็ รักษาแผลเนื้องอก รักษาหูด รักษากาก รักษาโรคเท้าช้างโอ้โห สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆนะฮะ ไม่ธรรมดา นะครับผม อีกอย่างนะน้ำมัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าน้ำมันเขาเขาจะไปสกัดเอาตรงไหนนะ น้ำมันของของอ่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ นะ ใช้ฆ่าเชื้อเป็นยาชา เป็นยารักษาเกลื้อนกัดหูดแก้ตาปลาแก้บาดแผลเน่าเปื่อยโอ้โห อะไรมันจะ คุณสมบัติเพียบพร้อมขนาดนั้นเนาะ นี่เขาเรียกว่า คุณสมบัติเบื้องต้นนะฮะ คุณสมบัติเบื้องต้นของมะม่วงหาวมะนาวโห่ มันจะมีเยอะมากมายนะตามที่หมอเขาวิจัยนะโอ้โหมีตั้งห้าสิบ ห้าสิบคุณสมบัติเลยนะฮะ ดูดูนะฮะผมจะอ่านให้ดูนะครับห้าสิบคุณสมบัติเลยนะครับ ของของมะม่วงหาวมะนาวโห่ อือหือ เปรี้ยวครับ เปรี้ยวครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะอ่านให้ดูนะฮะเดี๋ยวมันจะบอกให้รู้อ่านให้ดูนะฮะ ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมก็ไปดูในคอลัมน์หนึ่งนะฮะของคุณหมอนะ อืม เขาก็พูดไว้ดีมากๆเลยนะครับ ห้าสิบคุณสมบัติของ มะม่วงหาวมะนาวโห่มีอะไรบ้างนะฮะ อืม เดี๋ยวดูนะฮะห้าสิบข้อ หนึ่ง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเรื่องของชะลอวัยและลดริ้วรอย อันนี้คือผลนะ สอง ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงอันนี้คือแก่น แก่นของของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ สาม แก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้า อันนี้คือเนื้อไม้นะฮะเนื้อไม้เนื้อไม้ของของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ สี่ เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกายอันนี้คือผล ห้าช่วยให้เจริญอาหารรากนะฮะรากของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ หก มีส่วนช่วยให้การลดความอ้วนผลผลนี่คือใครที่เป็นโรคอ้วนนะใครที่อ้วนๆตุ้ยนุ้ยจีนี้นะฟังไว้นะ มีส่วนส่วนช่วยในการลดความอ้วนนะครับ เจ็ด เจ็ดช่วยขยายหลอดเลือดป้องกันโรคหัวใจอันนี้คือผลนะฮะ แปดมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งอันนี้ก็คือผลเนี่ยเนี่ยเนี่ยผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ แล้วก็ มีส่วนช่วยเก้านะมีส่วนช่วยรักษาโรคเบาหวานเนื่องจากมีธาตุเหล็กนะอันนี้ก็คือผลนะฮะ สิบ มีส่วนช่วยในการรักษาโรคโลหิตจางอันนี้ก็คือผล นะครับผม สิบเอ็ดช่วยโรคปอด ผลนะฮะ สิบสอง ช่วยรักษาโรคถุงลมป่องโพงอ่าถุงลมโป่งพอง ที่เกิดจากการสูบบุหรี่ เออ ถุงลมโป่งพองนะครับที่เกิดจากการสูบบุหรี่ <laughs> ถุงลมป่องโพง <laughs> นะครับผม สิบสาม ช่วยรักษาโรคไตผลนะฮะผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่ สิบสี่ช่วยบรรเทาอาการโรคตับอาทิโรคตับแข็งนะฮะสิบห้าช่วยรักษาโรคเกาต์นะฮะสิบหกช่วยรักษาบรรเทาอาการโรคไทรอยด์สิบเจ็ดช่วยป้องกันโรคไหลตายโอ้โหโรคไหลตาย ใครที่มีอาการนอนหลับไหลตายเขาเรียกว่าโรคไหลตายนี่ช่วยป้องกันถ้าทานผลมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปแล้วโอ้โห อาการโรคไหลตายจะไม่มีนะฮะ สิบแปดในประเทศในประเทศบังคลาเทศนะนิยมใช้ใบในการรักษาโรคลมชักอือหือ สิบเก้า มีส่วนช่วยบรรเทาอาการโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ชาตามมือตามเท้า อันนี้คือผลนะฮะอันนี้ผลนะฮะ เนื้อไม้ชนิดเนื้อไม้ช่วยบำรุงกำลังอันนี้เนื้อไม้นะครับผมช่วยบำรุงธาตุรากแก่นเนื้อไม้ช่วยบำรุงธาตุนะฮะ ช่วยบำรุงไขมันในร่างกายแก่นเนื้อไม้แก่นแล้วก็เนื้อไม้นะครับผม ช่วยรักษาไข้รวมถึงไข้มาลาเรียรากและใบรากและใบช่วยรักษาไข้โดยเฉพาะไข้มาลาเรีย ช่วยดับพิษร้อนอันนี้คือรากนะฮะช่วยบรรเทาอาการโรคของภูมิโรคภูมิแพ้คือผล ผลช่วยแก้บรรเทาอาการโรคไอ ช่วยขับเสมหะนะครับผล มีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรนอันนี้ก็คือผลนะฮะบรรเทาอาการเจ็บคอเจ็บในปากอันนี้คือใบนะฮะใบบรรเทาอาการเจ็บคอเจ็บในปากนะฮะ แก้ไขอาการแก้ไขโรคปวดหูอันนี้คือใบนะครับผม ช่วยรักษาโรคและกระปิดและกระเปิดหรือช่วย โรคเลือดออกตามไรฟัน ทั้งยังช่วยสมานแผลที่เกิดในช่องปากอันนี้คือผลนะครับผลใครที่โรคใครที่เลือดออกตามไรฟันนะ ก็ไปเอา ไปกินมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ แล้วก็ ส่วนรากก็ช่วยบำรุง กระเพาะอาหารอันนี้คือรากนะครับผม แก้อาการท้องเสียคือใบช่วยรักษาโรคบิดคือใบช่วยขับปัสสาวะคือผลนะ ช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวารยอดอ่อนยอดอ่อนช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวาร โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับผม ราก ช่วยขับพยาธินี่ ช่วยขับพยาธิด้วยนะฮะ ช่วยรักษาโรคเท้าช้างน้ำยาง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 อ่า มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่มันเป็นยางออกมานะยางสีขาว ช่วยรักษาโรคเท้าช้างนะฮะช่วยฆ่าเชื้อก็คือผลช่วยในการสมานแผลผลและยางนะฮะช่วยรักษาโรคผิวหนังเรื้อรังเปลือกและต้น แก้ไขอาการคันก็คือราก ในประเทศอินเดียนิยมใช้รากเพื่อรักษาแผลที่เกิดจากเบาหวานโอ้แก้กากเกลื้อนเมล็ดน้ำยางนะฮะน้ำยางแล้วก็เมล็ดนะฮะแก้กากเกลื้อนนะฮะ แก้อาการเนื้อหนังชาในโรคเรื้อนนะฮะเมล็ดนะฮะช่วยรักษาแผลเนื้องอกน้ำยางน้ำยางช่วยรักษาแผลเนื้องอกนะช่วยรักษาหูดก็คือน้ำยางนะฮะ ช่วยทำลายตาปลาและช่วยกัดทำลาย เนื้อด้านในที่เป็นปุ่มโตน้ำยางนะฮะแล้วก็ช่วยฟอกดับพิษนะครับบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามข้อก็คือผล โอ้โหเราจะเห็นว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วใครที่มีนะฮะใครที่มีก็ปลูกไว้นะฮะปลูกไว้มันมีมันมี ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับผมนี่คือคุณประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับผมโอเคนะครับผมใครที่ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้ช่อง บ้านองุ่นสวรรยาด้วยนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผม ชอบก็บอกต่อนะฮะบอกแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับว่าคุณสมบัติของมะม่วงหาวมะนาวโห่ดีอย่างไรนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ